ลายเน็ตเอ l ิสบอกว่าสายอินเตอร์สีแสตลูกแอฟรัสสีน้ำาลบริสโกสูบอสองเบริสโกสามดีสุเดย์อวุ้นรักภาษาเนวอังกฤษเมาส์มีปากเปโรมี O O U U P P S S Mouse ปากก็เซนท์เฮสซิส This is my mouse This is my mouse In Thai นี่คือปากของฉันนี่คือปากของฉัน This again please This is my mouse This is my mouse นี่คือปากของฉันนี่คือ